เดี๋ยวที่เหลือยืนรอนะครับ นายหมูตั้งแถวไว้ ตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวในร่มเลย
อะไรดีเข้ามาแล้วนะเข้ามา
สมมติว่าเป็นแม่น้ำ น้องพอสจะไปช่วยฝั่งนู้นก็ได้ พี่เบนซ์มาช่วย3คนก็ได้ฝั่งละ3คน
พอแล้ว ไอ้บิ๊กบอกว่าไอ้บิ๊กสิซื้อผู้เดียวมั้งครับ
รับให้ได้นะครับ
เฮ้ยมา
มาจับช่วยกัน
ถือฟังนี่
เบ็ด
มาเบนจับ อย่าปล่อยเด้อ
อย่าให้ลูกโป่งแตกนะครับจับยังไงจับ2มือสิครับทำยังไงก็ได้ แล้วเวลาจะโยนยังไงระวังตกแตกตั้งแต่เริ่มนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาให้ดีนะรับให้ได้นะ จะโยนถึงไหมมันไกลไปหรือเปล่าขยับมาอีกนิดนึงมันไกลเกินไป
มาเลย ตัดมานี่นะปล่อย
เอาคุยกัน สื่อสารกันบอกเพื่อน
ความเด้อหนึ่งเด่นสอง
สาม
โอ้
อันนี้คือแตกไปแล้วหนึ่ง ทีนี้เหลืออีกสอง เหลืออีกสองให้วางแผนกันใหม่ดีๆ
บัวที่เป็น
ครับ
ลองไปเจอแบบนี้สิ
มาวางแผนกันใหม่ครับเหลืออีก2ลูกนะครับ
ผมเป็นได้ใช้การอยู่
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเก็บพร้อมแล้วไปเก็บ
บอกไว้อย่างบอกกระเทย
หมู่ที่มาแล้วมาตั้งแถวรอครับ มาตั้งแถวรอ
ผมครับไม่ว่าผมหาปากกาฟาดดินเมื่อกี้ปาก
มาตั้งแถวรอ ไม่เป็นแถวเลยนะเดี๋ยวจะโดนซ่อมก่อนนะตั้งแถวครับ
เฮ้ยน้ำที่ไหนวะ
พร้อมแล้วจับครับเดี๋ยวครูจะเอาลูกโป่งใส่ให้
น้ำลานี่ละ
จับเด่น
จับผ้าช่วยกัน
ต่อแถวต่อแถวไอ้โจ
จะรอดไหมเนาะได้กินข้าวไหมเนาะ
จับดีๆที่แห้งๆเลยตัด
ไปช่วยกัน
นี่
ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองดูนะว่าเขาจะมีอะไรรับให้ได้ถ้ารับไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ทานข้าวครับอันนี้คือสมมุติว่าเป็นอาหารตรงนี้คือกองน้ำนะครับ
มานี่ย้ำมาอีก จับดีๆเป็นจับแน่นๆแน่นๆ
อย่างนี้หนีวะครับ
เอาให้ได้
ยากตัดปล่อย
คุยกันคุยกัน
ดีๆ
ดูเตรียมพร้อมยังพร้อมยัง เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
จับดีๆเลยอย่ามีช่อง
เอา
แพ้เฮ้ยกูบอกว่าจะแตกแถวด้วยนะ
หนึ่ง
พร้อมยังครับดู
เอาเดี๋ยว
คุยกัน
ดีๆข้างหน้าจับดีๆเนี่ย
ทำยังไงเตชินต้องรับให้ได้นะ รับให้ได้นะครับ
สอง ไป โอ้ยเบน เป็นจะไปผ่าเมีย
เหลืออีกลูกเอาจับเลยไม่เป็นไรแค่น้ำเลอะไม่เป็นไรครับ
โอ้เบ็ดมันปล่อยผ่าว่ะ
ไม่เป็นไร
ข้ามันจะกินน้ำตั้งไหนวะ
มา
นี่เหรอเบ็ดมันปล่อยผ่า
บ้านดีกว่าไป
เอาตัวมาช่วยเขาหน่อยมา
มาแต่ อ๋อ
มาช่วยก่อน
ผมไม่ได้
ก็นั่งลงให้กำลังใจเพื่อนก็ได้นะครับ พยายามห่างอีกนิดนึงตรงนี้มันเป็นคลองน้ำคุณจะตกน้ำตายนะ หลุดแล้วถ้าวางตรงนี้ตกแล้วเนี่ย จะนับนะ พร้อมหรือยังนับคุยกันเองนับเอง
แต่ปล่อย
คุยกัน
หนึ่ง หนึ่งสอง
เอาไม่ไป เอาใหม่เอาใหม่ เอา มันไม่ไปอะไรเร็วครับเร็วครูร้อนแล้ว
สอง
ได้แล้วหนึ่ง
จับอย่างนี้ใช่ไหมคะจับ
มือซ้ายครับ มือซ้ายแล้วก็พับไปเลยพับต่อมา
เอายัง
พับได้ยังครับ
ถ้าแบบนี้ไปตั้งแต่ต่อ
มือซ้าย พับเป็นบ่วง พับเข้าไปได้หนึ่ง บ่วง
ถ้าแบบนี้ไปตั้งไหนต่อ
มันบ่วงง่ายเนาะ โอเคครับสอดจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังเข้ามา
ด้านหลัง
อย่าให้เสือกมันแตกเลยกันนะรู้ที่เฮ็ดยาก ทิ้งข้ามมือนิ้วชี้เราไป โอเคเห็นฟองนี่บอ
ถ้าแบบนี้บ่ เดี๋ยวยังเนี่ยแป๊บนึงค่ะผมยังไม่ได้
ใช่ใช่ดู
อันนี้ก่อนได้กับ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็
โอ้นี่คนเบาๆจะได้เปรียบ ไม่
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยให้กำลังใจเพื่อนหน่อยพี่ฝนสู้ๆหน่อยเร็ว <laughs> เอา คุณเตา
ไอ้ยังเป็นกว้างเลย
เป็นช่องแล้วมีรูแล้ว อันนี้เป็นเตาแบบโบราณป่ะครับ เป็นเตาอะไรเขาเรียก
เตายังว่าจำไม่ได้ เตายังว่าจำไม่ได้
เตานี้มันจะช่วยในการ
ไปแบบนี้นะ
โอ้สุกบ่เนาะควันขมุงอยู่บาดนี้
ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ที่คุณเขา
มันเฮ็ดกับข้าวหรือเตาเผาถ่านเนาะเนี่ย
ไอ้เบ้งกูแหละ
เดี๋ยวอย่าไปอยู่ทางนั้นตีออกมา
ออกมาออกมา เอาเจอสมพี่แก้ว
เดี๋ยวมึงไป
กระเป๋าไว้ ไปทางไหนกันแม่ทางนั้นว่าเตะนี่ ว้าเป้าไปให้ยัง
เราจะปลาเขาไป
โอ้ย ตัวใหญ่ว่างตัวใหญ่ว่างไม่เชื่อเพิ่มของแท้ตัวนึงย่างตัวนึงอันเอาไว้กิน โอ้ยย่างนี่มา เอากินข้าวกับดอกกระ
ว้าว สีกำลังสวยเลยด้วยเนี่ย มีสองตัวใช่ไหม นี่เราพูดเป็นได้กินหลายกว่าหมู่
ผู้ไทยกินเรียกเอา
นี่ กลุ่มนี้มีสองเมนู ไก่ทอด เอ้ยไม่ใช่ไข่ทอดกับทอดไข่ สองเมนู เห็นปะ
ทอดไข่ทอด
ไข่ทอด เมนูที่หนึ่งเมนูที่สองคือทอดไข่ เป็นสองเมนู แผนกคุ้มไฟ นะ ถ้าไฟไหม้ป่าก็นี่แหละผู้ดัง
เอา
ผู้ศิลาผิดชอบ
รู้สิให้คู่ใจกันเหมือนกัน
หวาย ป่าเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก
ปีนเสร็จปะนี่
เอาคุณจะดูฝีมือการเจียวไข่
ใส่กัน
ป๊าดคือใส่หลายแถมน้ำมันอมน้ำมัน ย่านบ่อ้วนย่านเอ้ยบ่อ้วนเด้
เปล่าพี่น้ำฝนน้ำฝน
รอให้มันเดือด
เรามาเดือดรุ่นแล้วค่ะ
อ่ะเอาไปมันสิกินเขา
ไข่เจียวน้ำฝน
กูก็บอกไปกลุ่มอื่นน้ำเนี้ยค่ะ
เออครูอยากกินนั่นทอดไข่กลุ่มนี้เนาะ
ครับเบิ่งว่าไข่สิหอมบ่
หอมค่ะ
สิทอดหอมหรือสิทอดใหม่ผู้อยาก
กูก็ไปนั่งขายคนเลยค่ะ
เดี๋ยวไปให้เบิ้ง
ได้กินใหม่
แต่ผู้ใดกินใหม่ผู้ยาง
อันนี้มันแจ้งกับมันล่มออกมาถอดมาเหยียบลงนี่ตอนอยู่หลังกินนั่นแหละ ระวังเตะอันนี้อย่าฟ้อง ระวังเตะ
เกถอนมันกลับ
เตะถวยไข่อย่าฟ้องไม่ได้กินเด้
โอ้ยไฟลวกแขน
จะหาเก็บ
กินหน่อย อ่ะเดี๋ยว เมนูอย่างนั้นน้ำฝน
ผู้ทำเลยกับ
ยำกินแล้ว
ย่ำลูกชิ้น
อ้าว
ไข่ค่ะ
เดี๋ยวก็บอกยำเดี๋ยวก็บอกก้อยอยู่เนี่ย